But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nose.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วิไลก็บ่ได้พาพี่น้องเข้าสวนเด้อค่ะมื้อนี้วิไลจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเวียกคือว่าคืออีหยังเนาะค่ะนี่แหละค่ะเฮ็ดเวียกก็คือทำหลังคาให้กับลูกสาวอีกคนนะคะพี่น้องค่ะในเมื่อเอาเขามาแล้วเฮียนวิไลมันก็บ่มีหลังคาเนาะค่ะหลังคาทั้งข้างนี้บ่มีก็ต้องมาเฮ็ดหลังคาทั้งข้างนี้นะคะพี่น้องค่ะคนงานของวิไลก็บ่แม่นไผดอกค่ะน้องชายกับน้องเขยพี่น้องค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะบ่ได้ขี้เหนียวเด้ค่ะบ่ได้ขี้เหนียวแต่ว่าขี้ตืดนะคะ <laughs> คือว่าอันน้องขันอาสามาเฮ็ดให้เนาะค่ะที่จริงแต่ว่าลูกชายล่ะค่ะลูกชายก็เว้ากับน้องชายวิไลแล้วว่าโอเคว่าทั้งน้าทั้งหลานสิมาซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะทั้งน้าเจ้าของทั้งน้าเขยทั้งลูกชายจังซี้เนาะว่าสิมาเฮ็ดแต่ว่าสุดท้ายก็บ่ได้มาเฮ็ดเพราะว่าลูกชายเดินทางลงไปเฮ็ดงานเนาะค่ะหลังเสร็จ เทศกาลหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปเทศกาลจุดจบไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้เวลาเข้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแต่ว่าคนที่อยู่ในนี่คือว่าน้องชายของวิไลอยู่จากหมู่บ้านนี่ค่ะประมาณ10กิโลก็บ่มั่นใจเนาะค่ะเพราะว่าวิไลบ่เคยแทกหลักกิโลเบิ่งจักเที่ยว่ามันจักกิโลมันเท่าใดเท่าใดแต่ว่าฮู้แต่ว่าเวลาเดินทางไปหมู่บ้านน้องชายก็สิไปอย่างเดียวล่ะค่ะบ่ได้เบิ่งดอกว่าหลักกิโลต่อกิโลบ่ได้เบิ่งอีหยังคือว่าไปฮอดก็ฮอดเนาะค่ะเนาะเวลาฮอดแล้วก็กลับมาก็เป็นธรรมเนียมเนาะค่ะเป็น ตามภาษา การเดินทางในบ้านนอกนะคะพี่น้องคะ ต้นบักนาวของวิไลวิไลก็บอกแล้วว่าสงสัยปลวกกินแต่ว่าคิดว่าบ่แม่นปลวกดอกค่ะก็สิเป็นด้วงค่ะเพราะว่าละพักหลังๆนี่วิไลบ่ได้เอาโพลาดานมาโรยเนาะค่ะโพลาดานมาโรยการที่เอาโพลาดานมาโรยก็คือการฆ่าปลวกฆ่ามดฆ่ามอดบ่ให้มาเจาะรากเจาะหยังล่ะค่ะพี่น้องคะแต่อีกอย่างหนึ่งถ้าวิไลปล่อยโล่งๆไปมันก็บ่มีปัญหาดอกเพราะว่าพื้นหน้าดินมันสิต้องเจอแดดเจออากาศเจอหยังแต่ว่าวิไลเอาขยะผักแน่เอาขยะแนวกินแน่หรือว่าเอาขยะหญ้าแน่เอาขยะของหญ้าเนาะค่ะมาทิ้งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคลุมหน้าดินเนาะค่ะหน้าดินมันก็เลยบ่ได้เจอกับแสงบ่ได้เจอกับอีตะเวนประมาณนั้นมันก็เลยกลายเป็นความอับชื้นถ้าบ้านเฮาก็สิเอิ้นอับชื้นเนาะค่ะมันก็สิบ่ได้สูดอากาศดีๆเพราะว่ามันปิดหน้าดินไปหมด รากของมันก็เลยกลายเน่าไปก็เลยเป็นแบบว่า อาจจะมีด้วงมีมอดมีหยังมาเจาะล่ะค่ะแต่มันตายไปแล้วค่ะต้นบักนาวต้นบักนาวต้นนี้มันตายไปแล้วเพราะว่าต้นบักนาวต้นนี้ของวิไลน่ะกินได้หมดคุ้มค่ะพี่น้องค่ะคุ้มหมายความว่าอันในคุ้มในเขตไกลๆละแวกของหมู่บ้านของ เขตที่วิไลอยู่นะคะกินได้ทุกหลังคาเฮือนไผอยากได้ไผอยากเอาก็มาเก็บค่ะเพราะบักนาวต้นนี้เกิดดอกเกิดหน่วยตลอดปีค่ะ
เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะสำหรับช่างต่อช่างส่วนตัวส่วนตัวอีหลีค่ะพี่น้องคะช่างส่วนตัวก็คือว่าน้องชายกับน้องเขยเฮ็ดตอนนี้ก็รอหลังคาสันแข็งโอ้บ่แม่นราคาหลังคาสันไทยพี่น้องคะโอ้ยเว้าผิดบ่แม่นสันแข็งเด้อค่ะสันไทยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะวิไลกับพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะแต่ว่าบ่ทันได้แล้วเพราะว่า น้องชายเนาะค่ะน้องชายกับน้องเขยก็ตีตะโคงไว้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดมาเป็น ได้2มื้อแล้วล่ะค่ะตั้งแต่มื้อวานน่ะค่ะแต่วิไลบ่ได้เฮ็ดคลิปออกเนาะวิไลก็เลยมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็ เอาเสาก็เป็นเสาเหล็กเนาะค่ะเพื่อที่จะเฮ็ด หลังคา เฮ็ดอัน หม้องจอดรถเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะกัน อิหยังก็กันนงกันแดดจักหน่อยล่ะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่ายามฝนตกมาฝนก็บ่ได้สาดเนาะค่ะพี่น้องก็ สร้างจำเป็นสร้างเทิงเถียงกันกับเจ้าของงาน <laughs> ให้น้องชายเฮ็ดพี่น้องคะให้น้องชายเฮ็ดแล้วก็มานั่งจ่มแม่นกูคิดผิดหรือคิดถูกเนาะว่าซั่นที่ให้เขาเฮ็ดให้เนาะค่ะแบบว่าถ้าให้ช่างเฮ็ดแม่นบ่ช่างที่เคยวิไลเคยให้เฮ็ดครัวนั่น แต่ให้ช่างเฮ็ดช่างก็วิไลก็สิบอกช่างตรงนั้นบอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นได้เนาะ อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้อันนี้บอกน้องชายว่าเอ้าคือบ่เป็นไปจั่งซี้คือบ่เฮ็ดไปจั่งซั้นคือบ่ไปจั่งซั้นเขาจ่มให้ <laughs> เฮ็ดตามใจช่างบ่แม่นเฮ็ดตามใจเจ้าของเรือนบัดนี้ไปซี้ไปจี้เขาหลายเขาจ่มให้เขาว่ามาเฮ็ดเองมาว่าซั้นว่านี่กำลังพักกินข้าวเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะทำโครงสร้างเรียบร้อยแล้วที่นี่ก็เหลือตีแต่อันสันแข็งโอ้บ่แม่น <laughs> เหลือแต่หลังคาสันไทยเนาะค่ะน้องชายบอกว่าให้เอาเป็นหลังคาธรรมดาแบบนี้แบบนี้แหละค่ะเป็นทางธรรมดา บัดนี้วิไลก็มาคิดอีกทีว่าถ้าหลังคาธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องคะหลังคาธรรมดาถ้าเราเอาใส่แล้วเราเอาใส่แล้วมันสิแบบว่าต่อไปมันก็สิเป็นสนิมเนาะค่ะโดนไปค่ะนั่นมันก็สิเป็นสนิมยามรื้อออกมันก็สิพังไปแต่ถ้าเป็นสันไทยถ้าอนาคตเราเฮ็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะอนาคตเราทำบ้านใหม่หรือว่าเราจะยกบ้านขึ้นอีกเราก็แค่เอาตัวโครงมันขึ้นแล้วเราก็เอาแนวมันหนุนแล้วก็ยกขึ้นไปทั้งโครงเลยมันบ่ มันสบายมันง่ายน้องชายว่าจั่งซี้มันบ่ได้เสียถิ่มดอกบ่ต้องย้านถ้าเอาหลังคาสันไทยมาจั่งซี้บ่ได้เสียถิ่ม เพราะว่านี่มันเป็นโครงเหล็กเนาะ เสาวิไลก็เอาเป็นเสาเหล็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววิไลสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ นี่นะคะ เสาวิไลก็เอาเป็นเสาเหล็กจังซี่นะคะ นี่ เสาเหล็ก เขาเอิ้นเสาเหล็กหน้าสามนะคะ แล้วก็เอาเป็นเสาทรงเหลี่ยม เสาทรงเหลี่ยมแล้วก็ตี ที่จริงเขาเจ้าว่าเฮ็ดใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าบ่เอาเนาะ ก็เลยเอาเป็นเสาทรงเหลี่ยมก็ตีข้างนี้นะคะพี่น้องค่ะ อู้ แดดฮ้อน ฮ้อนอีหลี แล้วก็ตีโค้งใส่ข้างๆ เฮือนไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ไปจั่งซี้ค่ะ ช่างก็ช่างจำเป็นคือว่าอีหลีล่ะพี่น้อง ช่างน้องชาย นั่นล่ะพี่น้องคะ เสาก็เป็นเสาเหล็กคือจั่งวิไลว่านั่นแหละค่ะ เป็นวิไลเลือกเอาเสาเหล็ก บ่เอาเสาปูนเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอาเสาปูนมันก็สิใหญ่กว่า น้องชายว่าบ่ต้อง บ่ต้องเอาเสาปูน เอาเสาเหล็กไปเลย ใส่เสาเหล็กไปเลยง่ายๆ แล้วก็บ่ใหญ่บ่เทอะทะ เสาเหล็กก็เป็นเสาหน้าสาม เขาเอิ้นหน้าสามเนาะค่ะ มันก็โอเคอยู่ มันก็เป็นเสาใหญ่ แล้วก็เอาเชื่อช่าง เชื่อช่าง <laughs> ช่างจำเป็น ช่างน้องชาย อันนั้นบอกไปแน่ อันนั้นไปแน่ ก็เถียงกันพี่น้อง บัดน้องสะใภ้ น้องสะใภ้เห็นป้ากับผัว อันเว้ากันแน่ก็งองแงงงองแงงกันเนาะค่ะ อันนั้นน้องสะใภ้ก็ย่างหนีไปเฮือนน้องสาวพุ้นละ บัดนี้เขาไปกินข้าวเนาะ ก็วิไลบ่กินเนื้อเนาะ คันซื้อเนื้อมาซื้อหยังมาเขาก็กินข้าวอยู่พุ้น ไปกินอยู่เฮือนน้องสาว เพราะว่าเฮือนวิไลบ่มีข้าวเหนียวเนาะค่ะ ไปกินอยู่พุ้น แต่ว่านอน มานอนอยู่นี่ มานอนอยู่สองสามคืนแล้ว เพื่อที่จะมาเฮ็ดอันนี้ให้เอื้อย ทีแรกผู้เอื้อยว่าสิจ้างช่างเท่านั้นเท่านี้ ผู้น้องก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาซอยเฮ็ด เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้ บ่ต้องจ้าง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าลูกชายนั่นมาบ่ได้ เพราะว่าลูกชายเดินทางลงไปเฮ็ดงานแล้ว ก็เลยว่า เอาเฮ็ดผู้น้าเขย น้าเขยกับอันน้าเจ้าของเนาะ เฮ็ดกัน คือเว้ากับแม่ว่า ให้น้าเฮ็ดซะ ก็น้าเขย คือให้น้องเขยวิไลกับน้องชายเฮ็ดกันสองคนซะ ว่าซั่น แม่นบ่ได้มาซอยดอก มาลูกชายก็ว่า บัดนี้ก็ได้โอกาสค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็ได้โอกาสเนาะ <laughs> วิไลก็ได้โอกาส ได้โอกาสคือว่าขนแล้วค่ะ ขนพวกตรงต้นบักนาวเนาะ ต้นบักนาวมันปวกเจาะเนาะค่ะ ที่จริงมันบ่ปวกเจาะดอก วิไลคิดว่าเป็นตัวด้วงเนาะ ด้วงใหญ่ ด้วงใหญ่มันเจาะฮาก แล้วทีนี้ก็เลยโอเค วิไลปลูกต้นน้อยไว้แล้ว ต้นน้อยไว้แล้ว หารุ่น เดี๋ยวพอมันใหญ่หน่อยหนึ่ง วิไลก็สิเอาโพลาดานมาโรย แต่กี้วิไลโรยประจำ พอหลังๆ วิไลลืมเอาโพลาดานมาโรยเนาะ แต่ปลูกไว้ วิไลซื้อมาโดนแล้วล่ะ ซื้อมาตั้งแต่ตอนไปซื้อต้นพริกไทยล่ะ แล้วมันสิเป็นสี่ต้นน้อยๆ อยู่ในนั้น ก็วิไลก็เฮ็ดเป็นสองคุ้มเนาะ คุ้มที่ปลูกเป็นสองหลุม หลุมละสองต้น แต่ว่ามันต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นน้อยต้นหนึ่ง คือถ้ามันใหญ่ต้นใดใหญ่ต้นใดสมบูรณ์ก็เอาต้นนั้น หรือมันใหญ่พร้อมกันก็เอาทั้งสองต้น แล้วเราตัดแต่งกิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็หลายปีดอก สว่าสิได้กินก็ประมาณ 3 ปี แต่ว่าปลูกทิ้งไว้เนาะ ใครก็ปล่อยให้ที่มันว่าง ถ้าสิเอาปูนไปโอบเลยก็ อุ๊ย จั่งใดบุ ก็เลยเอาไว้ซะ ปลูกไว้ซะ หาเทื่อมีต้นแนวอื่นต้นหยังมาปลูกให้มันเป็นฮ่มเป็นฮ่มมาทางพี้ ให้มันเย็นมันร่มรื่นจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ สิเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะเสร็จไปถึงจุดไหน ออกมาแล้วจะสวยไหม จะเป็นยังไง ช่างไม่มีราคา <laughs> ช่างบ่มีราคาก็คือช่างบ่ได้จ่ายเงินเนาะค่ะเนาะ คันช่างบ่มีราคาสิเฮ็ดออกมางามส่ำใดก็คอยเบิ่งกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้วิไลก็มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายว่า วิไลเฮ็ดหยัง มื้อนี้วิไลเฮ็ดหยังเนาะค่ะ มื้อนี้วิไลเฮ็ดหยังแหน่ อิหยังแหน่ จริงๆ บ่ได้เฮ็ดหยังซอยเขาดอกค่ะ แค่เก็บนิดเก็บน้อยแล้วก็นั่งจ่มให้เขาเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้ จุดนั้นจุดนี้นะคะ นั่งจ่มให้น้องเขยกับน้องชายซื่อๆ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะ เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าจะเป็นจั่งใด ออกมางามบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ